สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ตุลเมถุนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ก็อยู่กันกับในหัวข้อนะคะ ใครที่จะเข้ามาขอโอกาสจากคุณนะคะ เราขอดูพลังงานของชาวธาตุลมกันก่อนเลยนะ ชาวราศีกุมภ์ ตุลเมถุนนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมนะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มีไพ่5เหรียญนะคะ6ถ้วย แล้วก็มีไพ่3ดาบนะคะ ช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าชาวธาตุลมหลายๆคนนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่ากำลัง รู้สึกเหมือนขาดหายอะไรไปบางอย่างนะคะ หลายๆคนเนี่ยมองว่ามันมีพลังงานความเหงาความเศร้าอะไรเกิดขึ้น ความผิดหวังอะไรประมาณนี้นะ เหมือนกับหลายสิ่งอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง หรือคุณอาจจะได้เจอกับสถานการณ์ที่มันไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ มีไพ่3ดาบขึ้นมา 5เหรียญ แล้วก็มีไพ่6ถ้วยเนาะ มันก็มองว่ามีโอกาสของการที่ นะคะ หลายคนอาจจะมีการนึกถึงสถานการณ์เก่าๆ เหตุการณ์เก่าๆ หรือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้ ซึ่งอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า มันยังมีความ รู้สึกวนลูปไปถึงสถานการณ์นั้นนะคะ รวมถึง บางอย่างนะ หลายคนก็อาจจะมีการเกี่ยวเนื่องหรือมีสิ่งเก่าๆแวะวนเวียนกลับมาให้เราได้รู้สึกนะคะ ซึ่งพลังงานมันออกไปแนวเชิงของการรู้สึกเหงา รู้สึกขาดหายอะไรไปอะนะ เดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่า ใครที่จะเข้ามาขอโอกาสจากชาวธาตุลมนะคะ ขอดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ มีไพ่3ไม้เท้าขึ้นมานะ The Tower ค่ะ ไพ่มาได้ of Water นะคะ ต้องบอกว่าสำหรับพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ มีแนวโน้มมีโอกาสว่าอาจจะเป็นคนที่คุณคิดไม่ถึง หรือว่าเป็นคนที่ จริงๆเหมือนแอบเป็นคนที่คุณรอคอยอยู่แต่คุณคิดไม่ถึงว่าเขาจะ ขอโอกาสจากคุณน่ะนะคะ ทีนี้เนี่ยมนมองว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความห่วงใยให้กับคุณณเวลานี้ มีความรู้สึกดีๆนะคะ แต่เหมือนกับกำลังรอคอยผลลัพธ์อะไรบางอย่างอยู่นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะ ขอดูหน่อยนะคะว่าคนคนนี้นะคะ ลักษณะเขาเป็นยังไงเอ่ย ลักษณะของคนคนนี้นะที่จะเข้ามาขอโอกาสจากชาวธาตุลมนะคะ ลักษณะเป็นยังไงคะ มีไพ่ The Strength ขึ้นมานะคะ The World ขอดูเลยนะ The Hermit นะคะ 5 เหรียญนะ มนว่าหลายคนในที่นี้นะคะ คือเขามีพลังงานเหมือนกันกับคุณอย่างหนึ่งนะ ในตอนนี้มันรู้สึกเหมือนขาดหายอะไรไป แล้วก็มนว่าช่วงเวลานี้เขาใช้ช่วงเวลานะคะ โฟกัสกับตัวเองนะคะ มีโลกส่วนตัวอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะ มีไพ่ The World ขึ้นมาด้วยนะคะ เห็นถึง พลังงานบางอย่างเนาะของคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เรียกว่ามีอิสระในตัวเองนะคะ แล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ หลายหลายอย่างเนาะ แล้วก็พลังงานมันเป็นพลังงานลักษณะของ การ celebrate ขึ้นมาหลายคนเนี่ยต้องบอกว่ามีการประสบความสำเร็จในบางเรื่องในบางด้านของชีวิตเราด้วย ในเรื่องของการเงินการงานอะไรแบบนี้นะคะ หลายคนก็จะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศได้ด้วยนะคะ รวมถึงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่บริหารจัดการสิ่งต่างๆในชีวิตได้ดีนะคะ manage หลายอย่างให้เรียกว่าเอาอยู่อะกับหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอดูเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกของเขาในตอนนี้ มีไพ่1ดาบนะคะ King of Swords นะ 3เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่9ดาบขึ้นมานะคะ มันมองว่านะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เนี่ย มันเหมือนการอยากวนกลับนะ แต่ว่าอยากที่จะทำให้อะไรมันชัดเจนก่อน รวมถึงความรู้สึกของตัวเขาเองด้วยนะคะ มนว่าเขามีความวิตกกังวลอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะในช่วงเวลานี้ 9ดาบก็ขึ้นมานะคะ คุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกว่าคิดวกคิดวนอยู่ในความรู้สึกหรือว่ายังเอาออกไปจากหัวเอาออกไปจากความคิดไม่ได้อะนะคะ มนว่าเดี๋ยวมันจะมีการเกิดเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นกับความต้องการในตัวของเขาเองนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เราขอดูเพิ่มเติมในส่วนของการ take action ที่เขาจะมีต่อชาวธาตุลมนะ จะเป็นยังไงนะคะ มีไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้เท้า ราชาถือถ้วย แล้วก็มีไพ่2ถ้วยขึ้นมานะคะ มนว่ามีเกณฑ์ของการที่ความรู้สึกของเขาคนนี้นะ มนว่าการ take action มันจะเป็นในรูปแบบที่แบบเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มี passion มีความห่วงใย มีความเข้าอกเข้าใจคุณมากขึ้น เราว่าคุณสองคนจะเรียกว่าเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นในสถานการณ์ชีวิตที่ต้องเจอในสิ่งต่างๆที่เป็นนะคะ คือเห็นถึงความเข้าอกเข้าใจที่มีมากขึ้น มีไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะ เหมือนรู้สึกว่ามันยังมีอะไรที่คลิกกัน หรือการ take action ต่อจากนี้มันจะเป็นสิ่งที่คุณ พูดคุยกันถูกคอมี passion หลายอย่างร่วมกันนะ มาเดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าแนวโน้มหลังจากนี้นะคะ จะมีโอกาสเป็นไปในทิศทางไหนนะ ระหว่างคุณและคนที่จะเข้ามาขอโอกาสจากคุณนะคะ ขอดูเพิ่มเติมแนวโน้มนะ เอาคำนะคะ มีไพ่3ถ้วยขึ้นมานะ 9ไม้เท้าค่ะ 9ถ้วย มันขออีก1ใบนะคะ แล้วก็มีไพ่8ถ้วยนะคะ3ถ้วย 8ถ้วย 9ถ้วย แล้วก็9ไม้เท้านะ ต้องบอกว่าเป็นลักษณะของแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ย มนว่าอาจจะอยู่ในจุดที่เรากำลังประเมินดูสถานการณ์นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมนว่าแนวโน้มเนี่ยที่พัฒนาไป ได้อย่างไม่ยากคือการเป็นเพื่อน การเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ หรือการที่ เรียกว่ามีการพบปะสังสรรค์กันมากขึ้น มีพลังงานการ celebrate community อะไรเกิดขึ้นมา คุณกับเขาอาจจะมี connection นะคะ ที่มีการเชื่อมต่อกันมากขึ้นก็ได้ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ แล้วมนรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีการค้นหาความต้องการของตัวเองนะคะ เรียกว่าเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองก่อน แล้วก็ บางสถานการณ์นะที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเค มันเป็นอะไรที่ยังไม่ตอบโจทย์ มนว่าตัวคุณตัวเขาก็จะเลี่ยงสถานการณ์นั้นๆด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยมันเป็นในเรื่องของการที่น่าจะ มีความสุขมากขึ้นกับความสัมพันธ์นี้นะ ไม่จำเป็นจะต้องผูกมัดหรืออะไร คือไม่ได้เห็นถึงการ commitment อะไรขนาดนั้นในช่วงระยะเวลาใกล้ๆนี้ แต่มีแนวโน้มว่าคุณกับเขาก็ happy นะกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มนว่าเป็นการเริ่มต้นในลักษณะการเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ มาเดี๋ยวเราขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่จะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลมนะ มีไพ่ราชาถือไม้เท้านะคะ 1ไม้เท้าค่ะ Justice นะคะ แล้วก็มีไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ มนมองว่าแนวโน้มนะคะของ คนคนนี้เนาะ ไพ่อยากจะแนะนำนะคะในเรื่องของการที่เราอาจจะต้องใช้นะคะเหตุผลในการตัดสินใจในการแก้ไขสถานการณ์ในทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คือเป็นการเปิดโอกาสได้ไหมกับความสัมพันธ์นี้มนว่าเปิดโอกาสได้นะคะ ให้โอกาสกันได้ค่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่ รู้สึกว่ายังเป็นแรงขับเคลื่อนเนาะในการที่จะก้าวไปข้างหน้าได้นะคะ แต่ว่าณจุดนี้เนี่ยต้องบอกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ คุณต้องลองพิจารณาดูว่ามันมีความแฟร์เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ไหม มีความยุติธรรมไหม หรือคุณรู้สึกว่ามันมีการเสียเปรียบได้เปรียบอะไรไหม อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางที่แฟร์ที่สุดเนี่ย เราต้องตัดสินใจหรือว่า เรียกว่าเดินหน้าด้วยเหตุผลความถูกต้องนะคะ มากกว่าอารมณ์เนาะ แล้วก็อาศัยการบริหารจัดการมีการ support สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มัน flow ได้ดีขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันนะ มีชาวราศีตุลนะคะ ลัคนาตุลได้นะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ชาวราศีกรกฎนะคะ ลัคนากรกฎ แล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิกนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ